คุณเป็นใครอะแล้วคุณเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงแล้วมาตบฉันทำไม
แกไม่ต้องสนใจหรอกว่าฉันเป็นใครแกสนใจในสิ่งที่แกทำไว้เถอะ
อะไรอะเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ทำอะไรให้คุณแล้วการที่เข้ามาในบ้านฉันแบบนี้มันบุกรุกนะฉันแจ้งความจับคุณได้ แล้วเมื่อกี้ก็มาทำร้ายร่างกายฉันอีก
งั้นเหรอแกเองเป็นคนนิสัยแบบนี้เองสินะแกเองอะไม่รู้จักกลัวเกรงใครแกอย่าคิดนะว่าแกจะเอากฎหมายมาเล่นงานฉันฉันไม่กลัวหรอก คนอย่างแกที่ฉันตบไปเมื่อกี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำคนอย่างแกมันต้องโดนประจาน
อะไรของป้าเนี่ยนี่เราไม่ได้รู้จักกันนะและถ้าป้ายังไม่หยุดเนี่ย ป้าได้ไปนอนเล่นในตารางแน่
ก็เอาสิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันคนที่เป็นเมียเช่าเมียน้อยแบบแก เขาจะเชื่อใครกัน
อะไรเมียน้อยอะไรของป้า นี่ป้าสติไม่ดีปะเนี่ย
แหมถ้ามาเป็นไม่รู้เรื่องคนอย่างแกมันเสแสร้งตอแหลไร้ยางอายจริงๆ
นี่ป้า ฉันไม่เคยเป็นเมียน้อยใครนะและฉันก็มีสามีของฉันอยู่แล้วถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ
ไม่จริงเพราะลูกสาวฉันมันบอกว่าแกไปแย่งสามีมันลูกสาวฉันน่ะจนกินไม่ได้นอนไม่หลับมันเป็นเพราะแกคนเดียว
อะไรของป้าเนี่ยนี่ป้าประสาทหรือเปล่าคะ ป้าจำคนผิดหรือเปล่า ฉันไม่เคยรู้จักป้าไม่เคยรู้จักลูกสาวของป้านะแล้วฉันก็ไม่เคยคิดจะไปเป็นเมียน้อยของใครด้วย
นี่แกยังไม่ยอมรับอีกเหรอคนอย่างแกมันไม่น่ามีที่ยืนในสังคมเลย น้ำฟ้าลูกน้ำฟ้าเข้ามานี่เลยเดี๋ยวแม่จัดการมันเอง เข้ามาเลยลูก
เนี่ยแหละค่ะคุณแม่ นางเมียน้อย
นี่อะไรกันเนี่ยหอนี่คุณเป็นลูกสาวป้าเขาใช่ไหม เลิกพูดบ้าๆกันได้แล้วนะไม่งั้นฉันเรียกรปภมาจับออกไปสองคนจริงๆด้วย
นี่ ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยยังเฉยชัยอีกเหรอ วันก่อนเนี่ยฉันเห็นกับตา เธอกับคุณทีมเนี่ยขึ้นรถไปด้วยกัน อีหนึ่งล้าน
อะไรนะ คุณทีมเหรอ
เชิญครับ
ก็ใช่นะสิ ฉันกับคุณทีมเนี่ยเรากำลังคบกันอยู่ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณทีมก็ดูแลฉันดีมาตลอด
งั้นเหรอ แล้วสิ่งที่เธอพูดมาเนี่ย มั่นใจใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องจริง
ฉันก็มั่นใจสิ ฉันเนี่ยแหละเป็นเมียของคุณทีม แต่แกเนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ อีหนังราดหน้าไม่อาย
ใช่ ฉันเป็นแม่ของน้ำฟ้า ฉันจะมาตบเมียน้อยอย่างแก และฉันจะเอาแกออกจากบ้านลูกเขยของฉัน แกนี่มันหน้าด้านหลายอย่างอายจริงๆ ผู้หญิงอะไรรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว ยังจะไปยุ่งกับเขาอีก
คนแบบแกต้องเจอคนแบบฉัน ฉันจะไม่ยอมให้แกเนี่ยเป็นเมียในของพี่ทีมเด็ดขาด แล้วฉันก็จะจัดการพวกเมียเช่าแบบแกเนี่ยให้หายไปจากโลกเลย
เกิดมาเป็นผู้หญิงแท้ๆ ทำตัวไร้ค่า หน้าไม่อาย
มั่นใจมากเลยใช่ไหมว่าเขาคือสามีของเธอ ได้ งั้นเดี๋ยวจะได้รู้กันไปเลย ว่าใครกันแน่ที่เป็นเมียน้อย
ฮัลโหลว่าไงตอง
ฮัลโหลค่ะทีม นี่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอะคะ ตอนเนี้ยมีอีกคนของคุณเนี่ยมาหาเรื่องฉันที่บ้านนะคะ คุณรีบกลับมาตอนนี้เลยค่ะ
ฮะ เรื่องอะไรอะตองมีอะไรอะ
ฉันไม่รู้อะฉันต้องการให้คุณรีบกลับมาตอนนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
โอเคตอง งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับเลย
ดีค่ะ
โอเค
ดูมั่นใจดีเนาะ นี่ก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้ว่าเขาจะเลือกฉันหรือเลือกผู้หญิงหน้าไม่อายแบบแก
ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันล่ะ ว่าเขาเนี่ยจะกล้าทำร้ายฉัน ที่เคยลำบากกับเขามาขนาดนั้น
ก็ยังมีหน้ามาพูดอย่างมั่นใจอีกนะ แกมันเป็นเสี้ยนหนามหัวใจของลูกสาวฉัน แก รู้จักอีนิดน้อยไป ถ้าแกยังยุ่งกับลูกเขยฉันอีก แกโดนมากกว่าเดิมแน่
แหมป้าดูมั่นใจมากเลยนะคะ ว่าเขาคือลูกเขยของป้า เคยเห็นหน้าเขาหรือยังคะ หรือว่าเขาเคยไปหาป้าที่บ้านเหรอ
ก็ยังหรอก เพราะลูกสาวฉันบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเจอฉัน เพราะแกยังไม่ออกไปจากชีวิตเขายังไง วันเนี้ยฉันก็เลยต้องมาจัดการคนอย่างแกไง
ถ้าแกรู้แบบนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะรีบไปจากชีวิตพี่ทีมได้ละจะอยู่อีกทำไมหน้าด้านหน้าไม่อายจริง
ใช่ ฉันไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาด่าคนอย่างแกแล้ว หน้าด้านหน้าทนจริงๆ
ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละ งั้นก็เชิญทุกคนเนี่ยนั่งรอตรงนี้นะ ไม่ต้องไปไหน อยากจะรู้ความจริงเหมือนกัน ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง
ได้แม่ค่ะ นั่งรอค่ะ พี่ทีมคะ
นี่ คุณป้าเป็นใครครับ แล้วน้ำฟ้านี่มาบ้านพี่ทำไมอะ
อ่ะทีมเองเหรอลูกเห็นไหมล่ะ ทีมเขารู้จักกับลูกสาวฉันจริงๆด้วย ทีมนี่แม่เป็นแม่ของน้ำฟ้านะลูกวันนี้ที่แม่มาแม่จะมาไล่คนที่เกาะทีมให้ออกไปจากชีวิตทีมไงลูก
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรคุณป้าเกาะอะไรอ่ะมันไม่ได้มีอะไรนะครับ
ก็อีนางคนนี้ไงไม่คอยเกาะทีมไม่ใช่เหรอวันนี้แม่ก็เลยพาน้ำฟ้ามาช่วยไง
เดี๋ยวก่อนคุณป้า คนนี้คือตองเขาเป็นภรรยาของผม
เอ้าเฮ้ยทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ แล้วลูกสาวฉันล่ะลูกสาวฉันก็เป็นเมียแกเหมือนกันนะ
ฮะ น้ำฟ้าเป็นแค่พนักงานในบริษัทผมนะครับ ผมเห็นเหมือนน้องอ่ะไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะครับ
คุณทีมคะทำไมคุณถึงพูดจาไม่ดีกับแม่ฟ้าแบบนี้ล่ะคะทำไมล่ะคุณทีม อ๋อหรือเป็นเพราะอีนางนี่มันยืนอยู่ด้วยคะ
ทีมเลิกสงสารคนหน้าด้านแบบนี้ได้แล้วนะ คนแบบเนี้ยไม่น่าไปสงสารมันหรอก
คุณทีมไม่ต้องไปกลัวมันนะคะที่คุณไม่กล้าพูดเนี่ย มันขู่คุณไว้ใช่ไหมคะ ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะมีฟ้าอยู่ไง
เฮ้ย อะไรน้ำฟ้านี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย
บ้าอะไรกันล่ะคะคุณทีม ก็คุณทีมเนี่ย ชอบฟ้าแล้วก็รักฟ้าด้วยไม่ใช่หรือไงอ่ะคุณทีมคอยซื้อของแล้วก็ดูแลฟ้ามาอย่างดีตลอดอ่ะคุณพูดกับมันไปสิ คุณทีมคะอันนี้เป็นเอกสารค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มานี่มา อืม คุณทำงานเรียบร้อยมากเลยนะ อ่ะโอเค แล้วก็ อันนี้กาแฟนะครับพอดีว่าลูกค้าให้มาคุณเอาไปกินนะ เห็นเขาบอกว่ามันดีต่อสุขภาพด้วยครับ
นี่คุณทีมให้ฟ้าเหรอคะ
อืมใช่
ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นฟ้าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
อ่ะครับ
คุณทีมคะ ถ้าที่ฟ้าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาถ้าคุณไม่ได้รักฟ้าจริงเนี่ยคุณจะทำทำไมถูกไหมล่ะคะ
ที่พี่ทำแบบนั้นกับน้ำฟ้าเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าน้ำฟ้าเนี่ยมีความสามารถแล้วก็ทำงานเก่งพี่เนี่ยแค่สนับสนุนในที่ทำงานเท่านั้นพี่ไม่ได้คิดอะไรกับน้ำฟ้าเลยนะ
ทีนี้ได้ยินกันชัดแล้วใช่ไหมคะว่าใครกันแน่ที่คือภรรยาของทีมเขาจริงๆแล้วที่ป้าตบฉันเมื่อกี้ ฉันตบคืนก็ถือว่าหายกัน ฉันตบกลับเนี่ยก็ถือว่าหายกันนะคะ
โอ๊ย
ส่วนนี่สำหรับเธอที่มาหาว่าฉันเนี่ยเป็นเมียน้อยแล้วก็มาสร้างความวุ่นวายให้ครอบครัวฉัน
นี่อีนางบ้า แกกล้าตบฉันเลยไงฮะเป็นเพราะแกคนเดียวนั่นแหละ เป็นเพราะมันใช่ไหมคะเป็นเพราะมันใช่ไหมคุณทีมฮะอีนางนี่นี่
พอได้เลยน้ำฟ้า นี่ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยผมจะแจ้งความแล้วผมจะไล่คุณออกด้วย
เลิกบ้าสักทีนะ ที่ฉันตบเธอไปเมื่อกี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ฉันสามารถแจ้งข้อหาเธอข้อหาหมิ่นประมาทเธอด้วยซ้ำ
นี่ ยายน้ำฟ้า อีลูกบ้าแกทำแบบนี้ได้ยังไง
บ้าตรงไหนแล้วแม่มันเรื่องจริงซะหน่อยอ่ะแม่อย่าไปเชื่อมันสิ พวกมันโกหกอะแม่แม่ต้องเชื่อฉันนะลูกสาวแม่ยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
คุณป้าคะ ป้าควรจะพาลูกป้าไปรักษาได้แล้วนะคะน่าจะบ้าไปแล้วเนี่ย
ป้าครับ แล้วถ้าป้ายังไม่เชื่อพวกเราเนี่ย ผมจะเอาทะเบียนสมรสของผมกับตองเนี่ยเอามาให้ป้าดูครับ
เชื่อจ้ะ ฉันเชื่อจ้ะฉันไม่เชื่อฉันไม่น่าเชื่อลูกสาวฉันเลยฉันเลยต้องมาก่อเรื่องแบบนี้
งั้นต่อไปเนี่ย ป้าควรจะคิดไตร่ตรองก่อนลงมือทำอะไรนะครับ ส่วนคุณน้ำฟ้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณไม่ต้องไปทำงานแล้วนะครับผมไล่คุณออก
ไม่อะคุณทีมคุณทีมฉันขอโทษนะคะคุณทีมฉันไม่ได้ตั้งใจอะทำไมอะคุณรักฟ้าแล้วทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อะทำไมอะคุณทีม เป็นเพราะมันใช่ไหม เป็นเพราะมันใช่ไหมคะคุณทีมใช่ไหมคุณทีมเพราะมันคนเดียวเลยใช่ไหมอะ
ว้าย นี่น้ำฟ้าแกหยุดบ้าได้แล้วนะและเดี๋ยวฉันจะพาแกกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แกนี่เกือบจะทำให้ฉันติดคุกแล้วนะ
แม่
ไป
ฉันไม่ไป
แกกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยไป
ไม่คุณทีมคุณทีมคะคุณทีม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้
คุณทีมคุณทีมคุณทีมค่ะเรารักกันไม่ใช่หรอคุณทีมคุณทีม
นี่โชคดีนะคะ ที่วันนี้มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันอะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่โดนตบก็คือคุณค่ะ
นี่ตอง มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงอ่ะ ผมรักคุณจะตายนะ การเอาแต่หลอกตัวเอง รับความจริงไม่ได้ สุดท้ายชีวิต ก็ไม่มีทางมีความสุข
น่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ย วันนี้คุณทีมคงไม่ได้กลับบ้านนะคะคุณตอง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยดูแลให้ค่ะ ฝันดีนะคะ ที่รัก
อ้าวตอง
คนสารเลว นี่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ พี่ทำแบบนี้กับตองได้ยังไง
ตอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะตองพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ หลักฐานมันแข็งอยู่คาตาที่คอพี่ไงฮะ
ฮะ
พี่จะมาโกหกตองอีกเหรอ พี่ทำแบบนี้กับตองได้ยังไง ไปนอนกับคนอื่นได้ยังไงอะ
ตองเดี๋ยวก่อนคือพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะตองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่หลับแล้วพี่ก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้อยู่ดีมันก็มีเรื่องอะไรก็ไม่รู้พี่จะไปนอกใจตองตอนไหนอ่ะ
ยังจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอีกเหรอ พี่เลิกแถสักทีได้ไหมยอมรับความจริงมาเหอะ ชูพี่อ่ะมันเอาโทรศัพท์พี่ส่งข้อความมาหาตองตองเห็นทุกอย่างหมดแล้ว แล้วตองก็มีหลักฐานด้วย แล้วพรุ่งนี้เราไปเจอที่อำเภอนะตองจะหย่ากับพี่
โอ๊ย เดี๋ยวก่อนสิตอง อะไรวะ
สารเลวกันทั้งคู่หน้าด้านหน้าไม่อายอยากจะเป็นชู้ชาวบ้านตัวสั่น
คุณทีมคะ ในที่สุดเนี่ยก็ถึงวันของเราสองคนสักทีนะคะ ที่เราจะได้มีความสุขกันอย่างเต็มที่
นี่ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย ไรรูปที่คุณส่งให้ภรรยาผมเนี่ย คุณทำไปเพื่ออะไรเนี่ย คุณรู้ไหม ว่าคุณกำลังทำให้ผมเดือดร้อน คุณรีบออกไปไปผมจะไปหาภรรยาผมแล้วผมจะรีบกลับมาเคลียร์คุณ
นี่คุณทีมคะ ใจคอคุณทีมเนี่ย จะไม่อยากลองของใหม่บ้างเหรอคะ มันอาจจะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีกว่าของเก่าก็ได้นะคะ ทำไมคะคุณทีม ใจคอคุณไม่คิดจะอยากได้ของใหม่เลยหรือไง ทำไมคะ ดูจากภรรยาคุณสิ ไม่มีอะไรที่สู้ฉันได้เลยอะ ความเซ็กซี่ก็ไม่ได้ความสวยก็ไม่ได้การแต่งตัวก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยอะ นี่คุณทีม คุณจะนอกลู่นอกทางบ้างเนี่ยก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะ
แล้วคนดีๆที่ไหนเนี่ย เขาอยากไปเป็นชู้กับคนอื่นนะครับ ต่อให้คนคนนั้นเนี่ยจะเก่งกว่าเซ็กซี่กว่าแล้วก็มีความสามารถมากกว่าเนี่ยมันก็ไม่ทำให้ดูดีขึ้นนะครับถ้ามีสันดานแบบนี้ แล้วตองเนี่ย ต่อให้ตองอาจจะไม่เก่งอะไรหรือไม่ได้มีความสามารถมากมายอะไรเนี่ย แต่ตองดูแลครอบครัวได้ดูแลลูกดูแลผมแล้วก็ดูแลบ้านให้เป็นอย่างดี ซึ่งดีกว่าคุณด้วยซ้ำ อย่างน้อยตองเนี่ยเขาก็ไม่ทำสันดานแบบคุณ และในสายตาผมเนี่ย คุณเนี่ยเทียบตองไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ
แต่ถ้าคุณทีมอยู่กับฟ้าเนี่ยฟ้าสามารถเป็นหน้าเป็นตาให้คุณได้นะคะ คุณเป็นผู้บริหารใหญ่อะควรที่จะมีภรรยาเนี่ยที่เสริมบารมีของคุณหรือเปล่าอะนี่คุณทีมคะ ภรรยาเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ดูแลงานบ้านอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะควรจะช่วยเหลือคุณด้านอื่นด้วยหรือเปล่าซึ่งฟ้าก็ทำให้ได้ค่ะจะได้ไม่ต้องมีใครมาว่าคุณไงว่ามีเมียแบบนี้อะ
เนี่ยถ้าผมคบกับคุณเนี่ย ต่อให้ผมจะถูกตาหน้านับร้อยนับพันแล้วนะแล้วลูกผมและน้ำฟ้าเขาจะเป็นยังไง ที่ผมพูดคุณเข้าใจบ้างไหม แล้วมันไม่สำคัญเลยนะ ว่าใครต้องมาประดับบารมีผมเวลาผมไปข้างนอกอะ แต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยควรจะ support ผมและเข้าใจผมเวลาที่ผมต้องการใครสักคนเนี่ย ผู้หญิงแบบคุณเนี่ยถ้าผมไม่เป็นผู้บริหารเนี่ยคุณคงไม่ชายตามองผมด้วยซ้ำอ่ะน้ำฟ้า
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณทีม ฉันไม่ได้รักคุณเพราะคุณเป็นผู้บริหารแต่ฉันรักคุณชอบคุณในฐานะผู้ชายคนหนึ่งอะ คุณทีมรู้ไหมคะ มีผู้ชายต่อแถวรอฟ้านับร้อยนับพันอะแต่ฟ้าก็ไม่เคยสนใจอะฟ้ารอคุณคนเดียวอะคุณทีม
ถ้างั้นคุณเนี่ย ไปหาไอ้พวกผู้ชายพวกนั้นดีกว่า ที่นี่คงไม่เหมาะกับคุณนะและตัวผมเองเนี่ย คงอยู่กับคนที่ทำลายครอบครัวผมไม่ได้ และผมขอแจ้งให้เป็นทางการเลยนะ ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณถูกไล่ออก
ไม่เอาอะคุณทีมคะ ฟ้าขอโทษนะคะ ฟ้าผิดไปแล้วอะอย่าไล่ฟ้าออกเลยนะคะ ฟ้าขอโทษค่ะ ฟ้าแค่ คิดอะไรไม่ออกแล้วก็ทำแบบนั้นไปอะค่ะ
พอได้แล้วน้ำฟ้า ผมอยู่กับผู้หญิงที่สกปรกแบบคุณไม่ได้หรอก ขอตัวนะครับ
คุณทีม คุณทีมคุณทีมคะคุณทีมคุณทีมคุณทีม อีนางภรรยามีดีอะไรตรงไหนวะ
ตองเดี๋ยวนะ ตองอย่าเพิ่งไปไหนนะตองคุยกับพี่ก่อน
ตองจะไปรับลูกที่โรงเรียนตองไม่มีอะไรจะพูดกับพี่แล้วพี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วได้ไหม
ตองแต่ไอสิ่งที่ตองเห็นเนี่ยมันถูกจัดฉากขึ้นนะตองแล้วพี่ก็มีหลักฐานด้วย
หลักฐานอะไรของพี่ จัดฉากอะไรแล้วตองจะเชื่อพี่ได้ยังไง
มีสิตองเดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะ นี่ตอง
คุณตองคะ วันนี้คุณทีมน่าจะไม่ได้กลับบ้านนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะดูแลคุณทีมเป็นอย่างดี
นี่ พนักงานคนนั้นหลอกตองขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วตอง แต่ว่าพี่เนี่ย พี่ไล่เขาออกไปแล้วนะ พี่ผิดเองอะตอง ที่พี่หลับในที่ทำงานแบบนั้นนะ พี่ขอโทษนะ ตองให้อภัยพี่นะ
ไม่หรอกค่ะ ตองก็ผิดที่ตองไม่ฟังอะไรพี่เลยอะเพราะตองก็โมโหจนหน้ามืดตามัว แล้วตองก็ทำไม่ดีกับพี่ตั้งเยอะ ตองขอโทษนะคะ
แต่ว่าตองเนี่ย ตองจะไม่ไปจากพี่แล้วใช่ไหม พี่รักตองคนเดียวนะตอง
ตองมีอะไรจะบอกพี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ ตองกำลังท้องลูกคนที่สองของพี่อยู่นะคะ แล้ว วันนี้ตองไปเจอเรื่องแบบนั้นน่ะ ตองก็เลยโมโหเกินไปหน่อยอะ
จริงเหรอตอง พี่ดีใจมากเลยนะ
งั้น เดี๋ยวเราไปรับลูกที่โรงเรียนกันไหมคะแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน
ได้สิ พี่ขอบคุณมากเลยนะ ชู้ไม่เคยชนะใจได้ด้วยเล่ห์แต่คู่แท้จะชนะทุกอย่างด้วยความจริงใจและการให้อภัย แม่ครับ ทำไมแม่มานั่งอยู่นี้ล่ะครับแม่
นั่นน่ะสิคะแม่ นี่แม่จะมาทำไมไม่บอกพวกเราคะ พวกเราสองคนจะได้ไปรับ แล้วนี่รอนานหรือยังคะเนี่ย
ใช่ครับแม่แล้วทำไมแม่มานั่งตรงนี้ทำไมแม่ไม่เข้าบ้านไปเลยครับแม่ก็มีกุญแจอยู่นี่
ไม่เป็นไรหรอกลูก เจ้าของบ้านไม่อยู่ แม่ไม่กล้าเข้าไปหรอก เออ ทีมไม้ แม่เอาผลไม้มาฝากด้วยนะลูก
ขอบคุณมากนะคะแม่ แต่จริงๆแม่ไม่ต้องขนมาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ แม่จะเดินทางลำบากเปล่าๆ เข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
แล้วนี่แม่เป็นไรเปล่าครับ ทำไมแม่ทำหน้าแบบนี้ล่ะครับ
จริงๆแล้ว บ้านที่ต่างจังหวัด แม่อยู่แม่เหงามากเลยนะลูก แม่ก็เลยอยากจะมาอยู่ที่กรุงเทพกับพวกแก ก่อนที่แม่จะมาที่นี่ แม่ก็ได้ไปหาพี่ชายของแก บ้านเกิดของแม่ที่แม่ยกให้เป็นเรือนหอของพี่ชายแก แม่กะว่าจะไปอยู่กับเขา แต่เผอิญเมียเขา ไม่พอใจที่แม่จะไปอยู่ที่นั่น แม่ก็เลยกะว่าจะมาขออยู่กับพวกแก
จริงๆแล้วแม่จะมาอยู่กับพวกเราเนี่ยก็ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องขอเลย พวกเราสองคนน่ะยินดีต้อนรับแม่อยู่แล้วค่ะ บ้านหลังนี้แม่มาอยู่ได้เลยนะคะ
แต่แม่เกรงใจ ทีมกับมายอะลูก พวกแกสองคนอะเพิ่งได้แต่งงานกัน แม่ก็ไม่อยากมารบกวนพวกแก แม่เกรงใจอะลูก
ทำไมแม่พูดแล้วก็คิดแบบนั้นล่ะคะ บ้านของเราก็เป็นบ้านของแม่นะคะ แม่สามารถมาอยู่กับมายกับพี่ทีมได้เลยค่ะ จะนานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะแม่
ใช่ครับแม่ งั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวผมช่วยถือไป
มาช่วยถือนะคะ ค่อยๆเดินค่ะแม่
ครับเข้าไปครับ
น้ำค่ะแม่ ดื่มน้ำก่อนนะคะ แม่เดินทางมาตั้งไกลอ่ะคงจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ แล้วอากาศข้างนอกก็ร้อนมากๆด้วย เดี๋ยววันนี้มายทำกับข้าวให้เองนะคะ แม่พักผ่อนให้เต็มที่เลยค่ะ
ไม่ลูก แม่ว่าแม่ทำให้มายดีกว่า แม่น่าจะเป็นคนทำมากกว่านะ เพราะมายอะทำงานข้างนอกเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะลูก
ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ แม่มาอยู่บ้านมายกับพี่ทีมทั้งที เราสองคนเนี่ยจะดูแลแม่เองค่ะ ให้พวกเราได้ดูแลบ้างนะคะ แม่พักผ่อนให้สบายใจค่ะ
เอ้าแม่นี่มาอยู่ที่นี่เองเหรอคะเนี่ย ทีม ก็วันเนี้ยพี่ชายแกไม่อยู่บ้านอ่ะฉันมากินข้าวที่นี่ด้วยนะ
พี่จะมากินข้าวที่นี่แล้วก็กลับเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็ใช่อ่ะสิ โหแม่คะ นี่แม่มาอยู่ที่นี่เองเหรอคะเนี่ย ตองก็ตามหาแม่ตั้งนานโถกลับบ้านเราเถอะนะคะ
พี่เนี่ยนะตามหาแม่ ไม่ใช่ว่าพี่เป็นคนไล่แม่ออกจากบ้านเหรอ
พูดบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ สะใภ้ที่ไหนจะมาไล่แม่สามีออกจากบ้านจะบ้าหรือเปล่า
พี่ไม่ต้องพาแม่กลับไปหรอกนะคะ เพราะแม่เขาจะอยู่กับพวกเราที่นี่
เอ้าแต่ว่าพวกแกสองคนเพิ่งจะแต่งงานกันไม่ใช่หรอ จริงๆปกติแล้วเนี่ยแม่ก็ต้องอยู่กับลูกชายคนโตสิไม่ใช่ลูกชายคนเล็กแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะ จริงๆแม่เขาก็มาจากบ้านต่างจังหวัดการใช้ชีวิตของคนต่างจังหวัดคนในเมืองเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกนะ ฉันว่าแกจะเข้ากันได้หรอ
นี่ พี่ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีนะ แม่เล่าให้ผมฟังหมดแล้วว่าพี่เป็นคนไล่เขาออกจากบ้านไม่ให้เขาอยู่ด้วย จริงไหมครับแม่
ใช่ลูก ตองไล่แม่ตั้งแต่แม่ยังไม่ก้าวเท้าเข้าบ้านเลยด้วยซ้ำ
โอ้โหแม่ ตองว่า แม่น่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้วนะคะตองไม่ได้ไล่แม่ออกจากบ้านเลยสักหน่อยจริงๆแม่เป็นคนออกมาเองนะ
ก็ตองบอกแม่ว่าถ้าแม่ไม่จ่ายค่ารื้อถอนให้ตองก็จะไม่ให้แม่อยู่บ้านด้วยและแม่ จะไปจ่ายให้ตองได้ยังไง
ค่ารื้อถอนอะไรครับนี่ มันคือเรื่องอะไรกันนะครับ
ก็บ้านเก่าที่แม่ให้มาเนี่ยมันจะพังอยู่แล้วอะสิฉันก็เลยคิดว่าฉันจะรื้อบ้านเก่าแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แต่การที่แม่จะมาอยู่ด้วยนะมันก็ต้องช่วยกันจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยหรือเปล่าล่ะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับแม่เลยนี่คะ ทำไมแม่ต้องจ่ายค่ารื้อถอนบ้านให้พี่เพื่อสร้างบ้านให้พี่อยู่ใหม่ด้วยล่ะคะ ในเมื่อบ้านหลังนั้นเนี่ยมันก็เป็นบ้านของแม่อยู่แล้วตั้งแต่แรก แค่พี่ได้อยู่ที่นั่นตอนนี้เนี่ยก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
แหม มายแกมาทำปากดีหน่อยเลยนะ ผัวฉันเนี่ยเป็นลูกชายคนโตเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะได้สมบัติมากกว่าอยู่แล้วสิแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ยกบ้านให้แล้วการที่บ้านมันจะพังแบบนี้แม่ก็ต้องเป็นคนช่วยสร้างให้ใหม่ด้วยสิ
แล้วแม่เขาจะไปเอาเงินมาจากไหนให้พี่เหรอพี่ตอง
แหม ก็เงินที่แม่ได้จากขายที่ที่ต่างจังหวัดมาได้ไง ตองรู้นะคะว่าแม่เนี่ยได้เงินมาแล้วแล้วเงินเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าใบนี้ใช่ไหมล่ะ
เออคือ
แม่ตองรู้นะเงินเนี่ยมันอยู่ในนี้ใช่ไหมล่ะแล้วเอาจริงๆเนี่ยตองเป็นสะใภ้คนโตของแม่ตองก็ควรที่จะได้เงินนี้ด้วยตองต้องมีสิทธิ์
พี่ตองเอาเงินนี้คืนมานะ นี่ ถ้าพี่กล้ามายุ่งกับเงินของแม่หรือกล้าไล่แม่หรือทำอะไรแม่เนี่ย ผมไม่ปล่อยพี่ไว้แน่นอนนะ ถึงพี่จะมีศักดิ์เป็นสะใภ้เนี่ยก็อย่าคิดว่าผมไม่กล้าทำอะไร
ตอนเนี้ยมายเริ่มเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ตอนแรกพี่คงคิดว่าแม่เนี่ยไม่มีเงินติดตัวมาแล้วมาขออยู่กับพี่ พี่ไม่พอใจก็เลยไล่แม่ออกมา แต่สุดท้ายพี่มารู้ทีหลังว่าแม่เขามีเงินด้วย พี่ก็เลยตั้งใจจะมาตามแม่กลับไปอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะบีบบังคับแม่ให้แม่ช่วยจ่ายค่ารื้อถอนเพื่อสร้างบ้านให้พี่อยู่ใหม่ พี่นี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะพี่ตอง
แหมมายแกเนี่ยอย่ามาทำตัวเป็นสะใภ้ที่กตัญญูกับแม่สามีหน่อยเลยจริงๆเนี่ยแกก็อยากได้เงินนี่เหมือนกันใช่ไหมล่ะฉันรู้นะ
ทุกคนไม่ได้จะมีความคิดเหมือนพี่หรอกนะ มายกับพี่ทีมเราสองคนไม่เคยต้องการสมบัติหรือว่าอะไรจากแม่ทั้งนั้น ไม่เหมือนพี่หรอก ทุกอย่างนะที่แม่เขามีอยู่วันนี้เนี่ยมันก็คือน้ำพักน้ำแรงของแม่เขาเองทั้งนั้น แม่เขาแก่แล้วนะพี่เงินของเขาก็ควรเก็บไว้ให้เขาใช้สิ
ก็ใช่ไงก็ตอนนี้แม่เขาแก่มากแล้วเพราะฉะนั้นน่ะนะแม่เนี่ยเขาก็ไม่ควรเก็บเงินเยอะแยะพวกนี้เอาไว้สิจะใช้เงินไปทำไมค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้มีเยอะแยะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะวันหนึ่งแม่ตายขึ้นมาเนี่ยเงินก็ต้องมานั่งแบ่งกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็ควรจะให้กันตอนนี้เลยไม่ดีกว่าหรอ แม่ ถ้าแม่แบ่งเงินให้ตองนะ ตองก็อาจจะดูแลแม่ แต่ถ้าแม่ไม่ให้เนี่ย ก็อยู่ตามสภาพแล้วกัน
แล้วใครอยากให้พี่ดูแลแม่ พี่เป็นแค่สะใภ้นะ อีกอย่าง ถ้าพี่ชายผมรู้เรื่องเนี้ยเขาไม่ปล่อยพี่ไว้แน่ และไอ้บ้านที่พี่อยู่เนี่ย จริงๆมันก็เป็นชื่อแม่เขา พี่ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรทั้งนั้นนะถ้าแม่ไม่อนุญาตจำไว้นะ
ใช่ พี่ทีมพูดถูก แล้วตอนนี้เนี่ย พี่ก็เชิญออกไปจากบ้านของพวกเราได้ละ บ้านหลังนี้จะไม่ต้อนรับพี่อีกต่อไป
ได้ ฉันไม่ยอมไม่ง่ายหรอก คอยดูก็แล้วกัน ยังไงเนี่ย ตองก็เป็นสะใภ้คนโตของแม่ ตองต้องมีสิทธิ์ แม่จำเอาไว้นะ
นั่งก่อนนะคะแม่ แม่คะ แม่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ตอนนี้แม่มาอยู่กับพวกเราสองคนที่นี่ เดี๋ยวพวกเราสองคนจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด ไม่ให้ใครมาทำร้ายแม่ได้อีก ส่วนเรื่องเงินของแม่เนี่ย แม่เก็บเอาไว้ของแม่เองนะคะ แม่อย่าเอาเงินให้ใคร
ใช่ครับแม่ ส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะไปคุยกับพี่ชาย ให้เขาจัดการเมียตัวเอง
ทีมลูก มายแม่ขอบใจมากนะลูก
หัวใจที่ไม่รู้จักพอ ต่อให้ได้ทั้งบ้าน ก็ไม่มีวันสุข